ส่วนความคืบหน้าเหตุจลาจลในเรือนจำจังหวัดสงขลานั้นล่าสุดครับเจ้าหน้าที่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้แล้วซึ่งสาเหตุของการก่อเหตุจลาจลครั้งนี้นั้นคาดว่าจะมาจากความไม่พอใจสภาพความเป็นอยู่ที่แออัดด้านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเหตุจลาจลในเรือนจำจังหวัดสงขลาได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหลังจากนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยพลโทประการชลยุทธแม่ทัพภาค 4 และนายเรืองศักดิ์สุวารีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เข้าเจรจากับแกนนำนักโทษ 4 คนเพื่อหารือแก้ปัญหาข้อเรียกร้องเรื่องของสภาพเรือนจำแออัดโดยจะเร่งในการดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ต่อไปโดยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 9 คนเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำ 1 คนและนักโทษ 8 คนส่วนความเสียหายนั้นมีอาคารที่พักสำหรับญาติเข้าไปเยี่ยมถูกเผา1หลังรวมทั้งอาคารศูนย์เรียนรู้ถูกเผาจนภายในเสียหายนอกจากนี้ครับยังมีรั้วเหล็กที่กั้นระหว่างแดน 1 แดน 2 และแดน 3 ถูกนักโทษพังเสียหายทีนี้เจ้าหน้าที่ครับคุมตัวนักโทษที่ก่อเหตุไปแยกคุมขังแล้วนักโทษในเรือนจำจังหวัดสงขลานั้นเริ่มก่อเหตุจลาจลตั้งแต่ช่วงเช้าครับโดยจุดไฟเผาที่นอนและก็ปะทะกับผู้คุมซึ่งสาเหตุนั้นคาดว่ามาจากสภาพเรือนจำที่มีนักโทษอยู่กันอย่างแออัดกว่า 2,000 คน ล่าสุดครับนายวิทยาสุริยวงศ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็เปิดเผยว่ามีนักโทษเสียชีวิต1คนคือนักโทษชายชัยวุฒิแซ่เองถูกกระสุนยางเข้าที่ใบหน้าโดยเจ้าหน้าที่จะประสานญาติเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนในวันพรุ่งนี้ครับทางเรือนจำจะมีการเปิดให้ญาติเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังได้ตามปกติ